อุ้ย
เอาหายไปเลยอ่ะ
เอาเหรอแค่เอา
อืม
เอา
พอเสร็จอุณหภูมิเย็นแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
เอา
เอออีกกลับมาแล้ว
ก็ตอบ ก็ตอบกลับว่าเอา
เออ
เออ
ไข่ดาวไข่เอ้ย
Amazing เอานมหายอ่ะ
โอ้ยนมหาย
ไข่ดาวหายไข่แดงหาย
ใช่
ไข่แดงโดนเจาะไปแล้ว
อ๋อก็โอเคเนาะ
กางเกงก็เหมือนกันค่ะพวกนี้เปลี่ยนหมดแต่กางเกงพวกนั้นเปลี่ยนสีเดี๋ยวจะเล่าให้ดู
พอร้อนก็จะหาย
ใช่ค่ะแป๊บเดียวอุณหภูมิเย็นเราอยู่ในห้างก็
มันต้องดู
โอ้ยสีลอก
จะเหลือแต่ลายเส้น
เหลือแต่ลายเส้นไม่มีสี
Amazing อ๋อ
เดี๋ยวให้ปอนสะบัดให้อะ
สีมันก็จะกลับมา
พอสักพักมันก็จะเป็น
ไม่กลับมาเลยทีนี้นี่
กลับ
นี่ไงมาแล้ว
ไปซื้อเลย
แล้วเนี่ยโอ้
อ๋อ
อืม
อ่ะลองเอาลายเป็ดลายเป็ดอันนี้ก็
Amazing มากเลย
เหลือแว่นน่
เหลือแต่แว่นนะดอน
อันนี้เหลือแต่
ะ
เอออยากอันนี้เท่
แว่น
เหลือแว่นน่ะ
อะ
อันนี้คนที่ออกแบบจะเป็นนี่เลย
อันนี้สบายเด้อ
P7 นะกราฟิกชื่อดังค่ะเป็นคนออกแบบให้
อืม
อืมแต่มันเป็นลายกราฟิกอันนี้ดิ
ค่ะ